สวัสดีครับผมสอง Channel ตอนนี้คุณอยู่ในรายการเล่าเรื่องผี ตอนนี้อยู่กับสายคุณอะไรครับผม
นั่มครับ
อ่าวันนี้ครับคุณนั่มจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับว่าประสบการณ์เนี่ยที่คุณนั่มเจอมาครับเป็นมายังไงครับเชิญเล่าเลยครับผม
ก็เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมกับพี่นวยนะครับ ได้มาเที่ยวแถวแถวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็มีมีพี่ประหลัดอีกคนหนึ่งคอยเป็นคนประสานงานให้นะครับ ก็ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มันจะมีที่ท่องเที่ยวหลายที่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับ ผมจะเป็นไกด์พาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
แต่วันนี้ครับผมก็ต้องขอตัว เพราะว่าต้องเข้าพบกับท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ
ผม
ส่วนที่พักหรือโรงแรมนี่เอานำบัตรของพี่ประหลัดนะครับ ไปยื่นที่เคาน์เตอร์โรงแรมได้เลย
โรงแรมที่เราไปนี่โรงแรมกี่ดาวเหรอครับ
ก็โรงแรมไม่มีดาวครับ โรงแรมทั่วไปอะครับ
อ๋อครับโรงแรมทั่วไป
แล้วก็พี่นวยเขาบอกว่าเรื่องที่พักไม่ต้องห่วงผมมีอยู่แล้ว เชิญตามสบายครับ พรุ่งนี้เจอกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็เราก็ไปที่โรงแรมกันนะครับ
แล้วนี่เราไปด้วยกันกี่คน
ไปกันสองคนนะครับ ผมกับพี่นวย ก็พอมาถึงโรงแรมนะครับ ก็อึ้งกันไปทั้งคู่เลยครับ เพราะว่าสภาพมันเป็นตึกเก่าๆมากเลยครับ มันไม่น่าเหมือนไม่น่าใช่ที่พักอะครับ
โอเคครับ อืมแล้วคืนละเท่าไหร่ครับ
คืนคืนละสามร้อยครับ ห้องพัดลมครับ ถ้าห้องแอร์ก็สี่ร้อยห้าสิบครับ
อืม โอเคครับ ไงต่อครับ
ผมก็ อ่าเปิดห้องคนละห้องกับคนละห้องกันครับ กับพี่นวย
ครับผม
ก็เมื่อผมเปิดประตูเข้ามาสภาพในห้องนี่ไม่ต่างจากภายนอกแล้วครับ มันเป็นมีเตียงเก่า
ครับ
ๆ บนเตียงมีหมอนกับผ้าห่ม ปลายเตียงมีกระจกสองหน้า มีตู้เสื้อผ้าเก่าๆ แล้วก็ห้องน้ำที่แบบไม่ไม่ค่อยสะอาดอะครับ
ครับ
มีทีวี
อ๋อแบบ
ดูได้ช่องเดียวด้วยครับ
อ๋อแบบห้องแบบแม่บ้านไม่ค่อยมาทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
เก่าๆเลยครับอ่าครับ แล้วก็ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มเศษครับ
ครับ
ละครหลังข่าวจบไปแล้ว ผมก็
ครับผม
อาบน้ำเสร็จก็ ขึ้นเตียงครับจะนอน
ครับ
ก่อนนอนผมก็ สวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระด้วยครับว่าจะมาเหมือนจะมาทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรานะครับ
ใช่ครับก็พอเวลาผ่านไปนะครับ ก็มีคนมาเคาะประตูครับเป็นเสียงของพี่นวยครับเขาเขามาเคาะครับก็ก็ก๊อกอย่างนี้ผมก็ออกไปเปิดแล้วถามว่ามีอะไรพี่พี่เขาบอกพี่ถูกผีหลอกพูดด้วยแบบเสียงสั่นๆหน้าซีดเลยครับแบบกลัวผมก็ถามย้ำอีกว่าจริงเหรอพี่พี่เขาก็พยักหน้าครับพี่นวยเขาก็เล่าว่า
ครับ อ่า
ตอนนั้นพี่เขาลำเคิมๆครับจะหลับอยู่แล้วพี่ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกเลยลืมตา
ครับ
มันมานั่งข้างๆเตียงหน้าของมันบวมชึ่งเลย
อืม โอ้โห
แล้วก็กลิ่นศพ เหม็นไปทั้งห้องเลยผมก็ตกใจครับผมเลยเอาให้แน่ใจว่า พี่ชัวร์นะพี่ไม่ได้ตาฝาดปะเนี่ยเขาก็บอกว่ายิ่งยิ่งกว่าแน่ใจ
โอ้โห
ผมก็ไม่หืมผมไม่อยากเชื่อเลย งั้นเอางี้เราไป พิสูจน์กันนะครับผมกับพี่หน่วยก็เลยไปห้องนั้นนะครับห้องพี่หน่วย
อ๋อครับ
สภาพในห้องก็ปกติครับ
ก็แบบปกติเหมือนห้องทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับแต่แต่มีอย่างหนึ่งที่น่าแปลกใจครับคือเป็นสภาพเตียงนอนนะครับ
ครับ
มันเป็นสภาพเรียบร้อยอ่ะเหมือนว่าแบบไม่เคยถูกใช้มาก่อนนะครับ
อืมแบบสภาพแบบดีๆเลยนะครับ
ใช่ซึ่งพี่หน่วยแกบอกว่า ได้เอาว่าห่มมาใช้แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
อืมอ๋อครับ
พี่เขาก็เลยบอก ไม่กล้านอนห้องนี้แล้วขอนอนกับผมด้วยก็เขาบอกว่าพี่ไม่กล้านอนห้องนี้แล้วขอนอนกับผมด้วย อะไรอย่างนี้ครับผมก็บอกได้เลยครับพอเปิดประตูเข้ามาครับผมก็ตะลึงเลยครับ
อืม ทำไมครับ
กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋ากล้องถ่ายรูปถูกรื้อเลยครับกระจุยกระจายบนเตียง
ทำไมครับมีอะไรเกิดขึ้นครับ
ในช่วงประมาณสองนาทีครับ
ครับผม
ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คนจะเข้ามาในห้องผมแล้ว ถ้ามีคนเข้าผมต้องเห็นนะครับเพราะว่า ห้องผมอยู่ตรงข้ามกับห้องพี่หน่วยครับ ซึ่งผมเปิดประตูทิ้งไว้อะครับ
อ๋อ ครับผม
พี่หน่วยก็นึกว่าคงจะเป็นขโมยอะไรอย่างงี้ครับ
ครับ
แต่ผมว่าคิดว่าไม่ใช่หรอกพี่ หากเป็นขโมยมัน มันคว้าไปแล้วของอ่ะ
ใช่ครับถ้าเป็นขโมยผมว่าเขาน่าจะเอาของไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ของมีค่าก็ไม่น่าอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ผมก็เลยบอกว่า เราเก็บของออกจากที่นี่กันเถอะพี่พี่ขืนอยู่ต่อมัน <laughs> มันอาจจะเอาเราถึงตายอะไรประมาณนี้ครับผมก็
ใช่ใช่
ผมไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้
แล้วส่วนตัวพี่นี่เจอกันไหมครับห้องนั้น
ก็ ยังนะครับเพราะว่าพี่นวยเขาเจอมาก่อนแล้วผมกับพี่นวยก็เลยไปเปิดห้องใน โรงแรมในตัวจังหวัดนะครับ
ครับผม
อ่า อันนี้เป็นโรงแรมใหม่นะครับค่าห้องตกคืนละเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ที่ไหนครับจังหวัดไหนครับ
ก็บุรีรัมย์เนี่ยครับแต่ว่าคนละโรงแรมกับ
อ๋อครับ
เมื่อกี้ครับ
โอเคครับ
ก็ปกติครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นครับ
ครับ
พี่หน่วยก็รีบติดต่อไปหาปลัดครับ แล้วก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับเขาก็บอกว่าเออไม่น่าเลยผมจัดที่พักให้แล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเราไม่ยอมไปพักกันนะครับแล้วเขาก็รู้ด้วยครับว่าเราไปพักกันที่ไหนเขาบอกที่นั่นไม่มีใครเขาไปกันหรอกผีดุจะตายแต่ทุกรายก็ไม่มีใครอยู่ได้ทั้งคืน
ไม่น่านี่ อ๋อ เราเข้าไปเนี่ย แล้วตอนนั้นมีคนเยอะไหมครับที่เราแบบไปจองไปจองโรงแรมตอนแรกๆอะครับ
ไม่ค่อยมีครับแล้วเขาบอกว่าตึกนั้นมันมีประประวัติครับเจ้าของอะตึก ถูกฆ่าตายครับพวกลูกๆก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่เขาเลยปิดป้ายให้เช่าในราคาถูกแล้วบังเอิญมีฝรั่งคนหนึ่งสนใจเลยขอเช่าทำห้องพักให้กับนักท่องเที่ยวครับ
อ๋อครับ
ที่นั่นมันเป็นอาถรรพ์นะครับมีวิญญาณตายโหงสิงอยู่ครับแล้วเขาบอกว่าปลัดบอกหากไม่เชื่อผมผมมีหลักฐานจะให้ดูเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วโทรไปที่ไหนสักแห่งครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิมาหาครับพร้อมยื่นซองจดหมายให้ครับกับพี่ปลัดเขาครับ
ครับ
ในซองจดหมายมันมีรูปชุดหนึ่งครับแล้วพี่ปลัดก็ส่งรูปมาให้ผมกับพี่หน่วย
ครับ
แล้วก็พูดว่าภาพตอนที่ตำรวจเข้าไปพบศพเจ้าของตึกหลังนั้นพอเห็นรูปพี่หน่วย ถึงกับมือสั่นรูปหลุดจากมือทันทีเลยครับพี่หน่วยบอกนี่แหละพี่ปลัดคนที่ผมเห็นเมื่อคืน
คนในรูปถ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ผม
คือเนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นกับผมแล้วก็พี่หน่วยครับ
ขนลุกเลยเนี่ย ครับผมจบลงแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณครับพี่นั่มนะครับที่โทรมาเล่าประสบการณ์หลอนให้ฟังนะครับผมขอบคุณมากครับผมพี่นั่มครับ
ครับสวัสดีครับ